สวัสดีครับผมหมอยงนะครับหมอยงเป็นหมอสูครับมีคำถามถามหมอมาครับว่าสวัสดีค่ะแม่ท้องได้หกเดือนแล้วกินยาแก้แพ้กลุ่มเซทริซีนเกินขนาดไปสามเวลา กินแค่หนึ่งวัน และอยากทราบว่ามีผลกับลูกในท้องไหมคะ คำตอบก็คือปกติยากลุ่มเซทิริซีนเป็นยาแก้แพ้นะครับซึ่งทานวันละแค่หนึ่งครั้งก็พอครับแต่อันนี้คุณแม่อาจจะทานผิดไปนะครับกินไปสามเวลาเลยเช้าวันเย็นแต่ยังโชคดีครับกินแค่วันเดียวเพราะฉะนั้นยาไม่ได้มีผลเสียอะไรกับลูกมันไม่ได้ทำให้เกิดพิษนะครับหรือตัวยามันผ่านรกไปยังตัวเด็กทำให้เด็กผิดปกติอะไรไม่มีนะครับ อีกอย่างก็คือคุณแม่ท้องได้หกเดือนแล้วการสร้างอวัยวะต่างๆของลูกเนี่ยสร้างครบตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วครับ หกเดือนไปแล้วเนี่ยสร้างอวัยวะทุกอย่างครบหมดแล้วเพียงแต่ว่าขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตัวยา เซทิริซีนถ้ากินเกินขนาดไปแค่วันเดียวไม่ได้มีผลอะไรกับพัฒนาการของเด็กไม่ได้มีผลเสียอะไรกับเด็กครับไม่ต้องกังวลนะครับคุณแม่ครับ ปกติแล้วยาเซทิริซีนนะครับจะเป็นยาแก้แพ้นะครับซึ่งมีฤทธิ์ที่ไม่ง่วงนะครับเป็นยาที่มีขนาดหนึ่งเม็ดเนี่ยสิบมิลลิกรัมนะครับปกติแล้วทานวันละแค่หนึ่งครั้งก็พอ ถ้าเกิดกินเกินขนาดไปก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรกับร่างกายนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ยาเซทิริซีนเนี่ยเป็นยาแก้แพ้กลุ่มที่สองนะครับซึ่งพัฒนาขึ้นให้มีฤทธิ์ไม่ง่วงแล้วก็เป็นกลุ่มตัวแรกเลยครับของกลุ่มที่สองซึ่งถ้าแบ่งตาม category ของยาที่ให้สำหรับคนท้องอยู่ในกลุ่ม category B ซึ่งในกลุ่ม B เนี่ยเป็นกลุ่มยาที่สามารถกินได้ปกตินะครับกินได้ปลอดภัยตัวยาผ่านไปยังรกน้อยมากๆนะครับตัวยาไม่ได้มีอันตรายกับเด็กยาในกลุ่มคลาส A หรือคลาส B เนี่ยสามารถทานได้ติดต่อต่อเนื่องกันได้โดยที่ไม่เป็นไรนะครับ หมอยงขอแถมนิดนึงนะครับยาแก้แพ้ในรุ่นที่สองนะครับซึ่งเป็นตัวยาที่ผลิตขึ้นมาให้กินวันละหนึ่งครั้ง และก็มันไม่ง่วงด้วยนะครับสามารถทานได้ในคนท้องนะครับเพราะว่าอยู่ในกลุ่มยา category B ยังมียาอีกสองตัวนะครับที่สามารถทานได้ นอกเหนือจากเซทิริซีนแล้วก็จะมีลีโวเซทิริซีนนะครับทานวันละหนึ่งครั้งกับโลลาตาดีนนะครับซึ่งทานวันละหนึ่งครั้งเหมือนกันนะครับ สรุปก็คือในเคสนี้นะครับคุณแม่ท้องหกเดือนกินยาเกินขนาดกินแค่วันเดียวครับไม่ได้มีผลเสียอะไรกับลูกเลยนะครับไม่ต้องกังวลครับไม่ได้มีผลอะไรกับการพัฒนาการของเด็กตัวยาก็สามารถขับออกทางปัสสาวะไปเรียบร้อยเลยนะครับ